สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้เราจะพามาชำไผ่กันนะครับ มาชำไผ่ ไผ่ที่ชำมื้อนี้นะครับ จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าตาพลจะมาชำในส่วนของไผ่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าไผ่เลี้ยงก็ชำไปหลายแล้วนะครับ ก็อยากได้ไผ่ที่มีขนาดใหญ่ๆ ไผ่สายพันธุ์ใหญ่ๆ นี่ก็จะเป็นพวกไผ่ปักกิ่ง ไผ่ซางโมน แล้วก็มีไผ่กิมซุง แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือตาพลที่มาชำมื้อนี้นะครับ นี่คือไผ่ <coughs> ตงหม้อนะครับ ตงหม้อ ตงหม้อนี่ก็การชำนะครับ การชำนี่ การชำหรือไปปลูกนี่ก็ส่วนมากเนาะ ก็ตาพลว่าเหง้าจะดีที่สุด แต่ว่านี่ตาพลเอาแขนงนะนี่ เป็นแขนง แขนงเอามาสองกิ่งนะครับ เป็นสองกิ่ง แต่ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าก็บ่รู้ละ แต่ก็จะชำเบิ่งเนาะ แต่ว่าตาพลก็จะทดลองชำเบิ่งว่ามันจะเกิดหรือบ่ จากโดยรวมนี่ จากนี่เนาะ รากของเขานะครับ นี่ รากของเขานี่ก็ถือว่าเป็นรากที่สมบูรณ์อยู่เด้ นี่ เป็นรากที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เนาะ นี่ดูก็เบิ่งก็สวยเนาะ แต่ว่ามีแขนงแขนงหนึ่งที่ออกมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าแขนงนี่ยังบ่ทันมีรากอากาศออกนะครับ แต่ส่วนมากเป็น ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ รากอากาศออกมาเป็นนี้ แต่ว่าก็ถือว่ามันขึ้นสีน้ำตาลแล้วเนาะ มันจะขึ้นสีน้ำตาลแล้ว คันแบบนี้นี่ก็ส่วนมากเนาะ ส่วนมากถ้าแบบนี้นี่ก็บ่แนะนำว่าให้ตอนดอก หรือว่าให้ชำดอก ให้เอามาชำดอกเนาะ ตอนก็สิยากอยู่เด้ เพราะว่ามันรากอากาศมันเป็นรากอากาศแก่แล้วเนาะ ตาพลก็เลยเอามาทดลองชำเบิ่งนะครับ ส่วนตัวบนนี่ ตัวบนนี่จะเป็นแขนงอีกแขนงหนึ่งเนาะ ที่เขาออกจากตัวนี้เนาะ จริงๆ ถ้าแม่นให้เขาออกมาเป็นรากอากาศตรงนี้เนาะ เนี่ยไผ่ตรงหม้อใหญ่เลยนะครับนี่ไผ่ตรงหม้อนี่ก็ ถ้าแม่นเขาออกมาเป็นรากอากาศตรงนี้เฮาไปต้อนเนาะเฮาต้อนนี่ก็ถือว่ามันจะผ่านนะครับจากการปลูกอัตราการเกิดก็จะดีกว่ากันเลย ถ้าเขาลากอากาศออกตรงนี้เนาะแต่อันนี้ยังบ่ทันได้นี่แต่พ่นจะมาชำไว้ก่อน นะครับ มาชำไว้ก่อนส่วนอีกแขนงหนึ่งนะครับแขนงหนึ่งก็จะเป็น ไผ่เนี่ยครับ เป็นไผ่ตรงหม้อเหมือนกันนะครับเป็นไผ่ตรงหม้อเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่า อัตราการลอกอากาศ อัตราการออกนะครับออกรากอากาศนี่ก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่ามันแก่แล้วนะครับมันแก่ออกเป็นสีน้ำตาลแล้วครับบ่เหมาะกับการต้อนนะครับแต่ว่าตะพนจะมาช่ำไงตะพนจะมาช่ำไว้ในถุงดำเนาะ เพื่อว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดยังไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าตาเขาก็ดูดีเลย เนี่ยตาเขาจะออกมาดูว่ามันก็สวยๆอยู่เนาะ อันนี้เป็นไผ่ตรงหม้อนะครับนี่ สองพันนี่เป็น ตรงหม้อนะครับส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับที่จะมาทดลองก็คือไผ่ อันนี้เป็นไผ่สายพันธุ์ที่ได้มาใหม่อยู่ในบ้านตะพูนก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นไผ่ที่ เขาเรียกว่าไผ่บงนะครับไผ่บงป่าไผ่บงป่าเป็นแนวใดเนาะวันนี้ตะพูนก็เลย เห็นว่ามันลวดลายมันงามเนาะลวดลายมันงามหนอมก็ใหญ่ด้วย เนี่ยไผ่บงป่าเขาว่าสั่นนะครับนี่การ ตัวนี้คือแตกออกมาแล้วนะครับ แตกแขนงออกมาแล้วเลย เนี่ยอันนี้จะถือว่าน่าจะเกิดง่ายอยู่นะนี่นะแต่ตะพนอยากมาช่ำใหม่ในถุงดำก่อนนะครับเนี่ย ถือว่าน่าจะเกิดอยู่ได้สวยสวยอยู่นี่เป็นไผ่ตรงหม้อป่าเขาว่าสั่นตรงหม้อปลาหรือตรงหม้อไปได้ <laughs> เป็นไผ่บงไผ่บงครับไผ่บงป่าเพิ่นว่าไผ่บงป่าปลาไม่ไรหมูล่ะแต่ตะพนชอบทดลองอยู่แล้วเนาะการทดลองเนี่ยตะพนจะ เดี๋ยว ตะพนจะตัดออกก่อนนะจะตัดออกประมาณ ตรงนี้ก่อนเนาะให้มันสั่นๆจักหน่อยนะครับเพื่อว่าการงอกเขาจะดีกว่ากันไง การถอดยอดหรือว่าแตกแขนงนี่เขาจะดีกว่ากันตะพนมาตัดตัวออกก่อน โอ้แข็งครับ แข็งเลยนะครับนี่เป็นหน่อที่แข็งมากเป็นต้นลำต้นที่แข็งเลยนะครับนี่ โอ้มันก็ยากอยู่เด้ เนี่ยต้องตัดออกขนาดนี้ก่อนนะครับโอ้ ตันเลยครับบนหาได้ถึงตัดหญ้าแห้งนะครับ จากนั้นนะครับก็นำเอามาใส่ถุงเลยนะครับ เนี่ยแต่ผมจะใส่ถุงเดี๋ยวก่อนที่ใส่ถุงจะตัดออกให้มันพร้อมๆกันก่อนนะครับ ให้มันพร้อมๆกันก่อน จะให้เหลือไว้อยู่ที่ ข้อเดียวนะครับ เนี่ยตาพลจะเอาอยู่ที่ข้อเดียวนะครับ ให้มันการแตกยอดหรือว่าแตกแขนงมันจะดูดีกว่ากันเนาะ ถ้าเฮ็ดยาวๆนี่ก็บ่ผ่านนะ ตาพลทดลองหลายแล้วนะครับ ถ้าเราจ่งไว้แบบหมากยาวๆแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นี่ การแตกยอดนี่เขาจะมาแตกพี้เลยเด้ เขาจะมาแตกตรงนี้เลย ตาพลก็เลยว่า เอ้ย ไม่ดีแบบนี้ ตาพลก็เลย <coughs> ระยะหลังๆมา ตาพลก็เลยมาตัดให้มันสั้นที่สุดนะ บ่ว่าสิเป็นการเอาไปชำแบบลงหลุมเลยก็ดีเนาะ เพราะว่าตาพลเคยทดลองแล้วนะว่าเอาไว้แบบสูงๆนะ มันไม่ผ่านนะครับ ต้องเอาไว้แปะๆดินเลยแบบนี้แหละนะครับ บ่ว่าสิเป็นการชำในถุงหรือว่าการเอาไปลงหลุมเลยนี่ก็ดีเนาะ ก็ตามนะครับ ก็พยายามให้มันสั้นที่สุด ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องปล่อยให้มันยาวๆออกไปเนาะ ตาพลเคยทดลองหลายแล้วนะครับ ทั้งสั้นทั้งยาวทดลองมึงแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเสียบลงหลุมเลยนะครับ เสียบ <laughs> ไม่เสียบลงหลุมเลย มาเสียบลงในส่วนของที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ นี่เอาประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้ลึกมาก ประมาณนี้นะครับ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาเอาทีนี่แหละนะครับ เอาแกลบดำโรยไปให้ประมาณนี้นะครับ บ่ต้องให้มันเต็มหลายดอกนะครับ เอาที่อยู่ ที่เห็นมันอยู่ประมาณนี้แหละ เนี่ย อันนี้ตรงหม้อใหญ่นะครับ อีกแขนงหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ ก็มาเสียบไปในลักษณะเหมือนกันนะครับ ให้มันได้เหมือนกันนี่แหละ เอาประมาณลึกๆ ประมาณเท่าๆกันนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มากลบในส่วนของแกลบดำลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวเอาจากถุงนี้มาก่อน ถุงนี้เขาจะไปเอามาตัวใหม่อีกนะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เอาแค่นี้ก็พอ มาลุ้นกันว่ามันจะเกิด มันจะงอกบ่ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ตาพลเห็นอยู่ที่เขาไปปลูกอยู่ในสำนักสงฆ์อย่างประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าได้มาจากไส ตาพลถามเขาว่าได้มาจากไส ตาพลเขาบอกว่าได้มาจากในป่าในภูเขาว่าซั่นดอก ในภูเขา ก็เลยว่าไผ่แบบนี้นะ ที่เขาสับประมาณหน่อ เขาจะสับอยู่ที่ประมาณ 5 เซนอย่างประมาณนี้นะ 5 เซนหรือว่า 6 เซนอย่างอยู่ประมาณนี้ล่ะ มันจะด้านโคนมันจะใหญ่เลย ใหญ่แล้วก็มีเรียวขึ้นไปแหลมๆอะนะ แล้วทีนี้เขาก็มาต้มขายนะ ต้มขายก็บอกว่า เอ้ย นี่ไผ่มาแต่ไส ไผ่มาจาก เป็นเอามาจากลำห้วยเอย เอามาจากลำมูลเอย หรือว่าเอามาจากตีนเขาเอย เขาบอกว่านี่แหละ ไผ่พันธุ์นี่แหละนะครับ ตาพลก็เลยว่า เออ มันน่าสนใจนะ ลองเอามาทดลองปลูกเบิ่ง มันจะผ่านไหม ว่าซั่นเถาะ มันจะผ่านไหม แล้วก็รูปร่างลักษณะของไผ่พันธุ์นี่นะ มันจะเป็นพุ่มอะ เป็นพุ่มบ่สูงเลย อัตราในส่วนสูงของเขานี่ ตาพลเบิ่งแล้วนี่ มันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนี่ ประมาณนี้ล่ะ เขาจะเป็นพุ่มหนานะครับ เป็นพุ่มหนาแล้วก็เป็นกอที่ค่อนข้างจะแออัดพอสมควรเนาะ เบียดเบียดกันนั่นแหละ ว่าง่ายๆ เบียดกัน เบียดกันแล้วขึ้นเป็นกอหนาทึบ ส่วนการงอก การอันเนี้ย การแทงหน่อของเขานี่ก็จะเบียดกันอยู่มันนั่นล่ะ เขาก็จะไปสับเอาอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว 3 นิ้ว อย่างประมาณนี้ แต่ว่าโคนเขาใหญ่มากเลยในนี่นะครับ เดี๋ยวจังใดก็ทดลองเบิ่งเนาะ ทดลองเบิ่งว่ามันจะผ่านหรือบ่ผ่าน ตาพลก็เลยเอามาปักดู มาชำดูเนาะว่ามันจะผ่านไหม ถ้ามันเกิดมาแล้วก็มารอลุ้นกันเลยว่ามันสายพันธุ์นี้มันจะเป็นแนวใดอีกเนาะ เพราะว่าตาพลเองก็ชอบทดลองอยู่แล้วล่ะ ว่าอันใดมันจะดูดีเนาะ อันใดมันจะผ่านหรือไม่ผ่าน อันใดมันจะสวยงามหรือไม่สวยงาม อันใดมันจะได้ผลดีกว่ากัน การแทงหน่อแบบใดจะดีกว่ากัน เอาก็มาทดลองเนาะ การทดลองนี่ก็บอกเลยว่าในสวนตาพลนี่ หลายคนก็จะคอมเมนต์ออกมานะว่า เฮ้ย ตาพลคือบ่ไปถ่ายทำในสวนผู้อื่นแน่ สวนผู้อื่นที่เป็นสวนใหญ่ๆ ในที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วนี่ ตาพลว่าบ่ถ่ายเด้อ ตาพลบ่ไปเนาะ บ่ไปถ่าย เพราะว่าหนึ่งล่ะ ตาพลอยากให้คนที่ ให้ทุกคนเข้ามาเบิ่งในช่องตาพลนี่เนาะ เกิดมีแรงบันดาลใจว่าซั่นเถาะ อู้ นี่ตาพลเขาทำ ตาพลเองก็ยังทำแบบนี้เนาะ ไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆ เริ่มจากนับหนึ่งก็ป้านะ เริ่มจากนับหนึ่ง จากไผ่กอเดียวนี่ขยายออกมาเป็น โอ้ เป็นร้อยๆ กอเลย เป็นร้อยๆ กอนะ นับวันที่จะเป็นพันๆ นะ ประมาณนั้นเนาะ ในพื้นที่ 6 ไร่นี่แหละนะครับ ในพื้นที่ 6 ไร่นี่ ตาพลจะเอาประมาณนั้นเลย เพียงแต่จะให้มันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไป ให้มันครบทุกสายพันธุ์อย่างประมาณนี้แหละนะครับ ให้ครบทุกสายพันธุ์ แล้วต่อไปในอนาคตก็เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานได้เนาะ ประมาณนั้นนะ แต่ก็ใช้เวลาอยู่หลายปีอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เลย มื้อนี้ก็เลยเอามาให้ทดลองเบิ่ง มาทดสอบเบิ่งว่าการชำไผ่ การชำไผ่ในถุงนี่สินะ เป็นไผ่ที่สายพันธุ์ใหญ่ด้วยนะครับ ตรงหม้อนะครับ ตรงหม้อนี่ก็ใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันเนาะ ที่นี่นะครับ จะมารดน้ำเลย เป็นไผ่พันธุ์ใหญ่นะครับนี่ สายพันธุ์ใหญ่ด้วย อึ๊บ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำก่อนนะครับ ให้มัน เดี๋ยวรออีกประมาณ เราจะมาสังเกตอาการเขาเนาะ เราจะมาสังเกตอาการเขาว่า ประมาณเดือนหนึ่งเขาจะเป็นจั่งใด อาทิตย์หนึ่งเป็นจั่งใด เดือนหนึ่งเป็นจั่งใด แล้วจะมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ความก้าวหน้าของไผ่พันธุ์นี้จะเป็นจั่งใดเนาะ ตรงนี้จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ตาพลมาเอาไว้ในตรงนี้นะครับ เอามาเพาะชำไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ